นิทานเลื่องเสือโคงกับคันคากโดดนานมาแล้วอยู่ที่ป่าบงกตแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทางหลายในนั่นมีเสือโคงเท่าตัวหนึ่งเป็นเจ้าแห่งสัต์ทางหลายมาเมื่อหนึ่งในขณะเสือโครงอยางเลาะเรียบตามแคมหนองใหญ่ที่มีน้ำไผ่อ้อมหอบ เสื้อโค้งก็เลยเห็นคันคากตัวหนึ่งกำลังนั่งเหงานอนอยู่กล้องขอนไม่ไงจิงห้องใสคันคากวาโอบักคันคากขี้ทู่เต็มตุนเต็มโตเอ้ยอย่างพอก้อมเกาะก้อมกอยซาปาน,นี้สิได้กินย่างนำเขาอยู่บอ่อส่วนคันคากเมื่อได้ยินเสือดูถูกจังสั้นแล้วก็ตอบขึ้นว้าโอ ทานพญาเสือผู้องอาจเอ่ยค่อยอย่างแบบนี้แต่ว่าค่อยก็กินของทิพย์ทั้งนั้นได้ไฟเสือได้ยินแนวนั้นก็เกิดความบ่พอใจว่าคันคากบอยอมอ่อนข้อให้ก็เลยท่ากับคันคากว่าโอ้ยถ้ามึงเก่งแท้ให้มึงมาเสงกินกับกูลองเบึงถ้ากูชนะกูจะกินหัวมึงได้กล้าบอ เสืออ้อโคงท่าทายแบบคูขันค่าคิดว่าแนวใดตนเองก็สู้บ่ได้แต่สัมผัสคันค้าบ่ิได้ยานคำท่าแต่ประการใดคั้นค้าตอบตกลงในการแข่งขันโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันทัดจากนั้นเสือและคันค้าก,ก่อจากกันเพื่อซอกกินอาหารของไผยมันเพื่อจะมาแข่งขันในห้องเร้ามือต่อมา ส่วนเสือก็ไปหากินกวางฟานมัวควายส่วนไอ้าคันคากก็ไปซอกเลาะกินเห็ดสมุนดำขี้ฐานไฟหากยาคาตามปกติพอตกตอนเศร้าอาลุนวันใหม่ขณะที่สิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายออกซอกหากินตามวิถีชีวิตของภัยมันเสือโคงก็ออกมารอท่าบอลน,นัดไม้เพื่อแข่งขันกับคันคาก ในใจก็คิดหัวยุ้มยุ่มว่ามือนี่แหละตนเองจะได้กินขันคากนั้งท่าโดนเติบก็พอดีเห็นขันคากเต้นหยกหยกออกมาจากลำคอนเสื้อเห็นแนวนั่นก็ว้าดูถูกขันคากไปอีกว่าบักขันคากเอ้ยมึงสางซอกหาความตายแท้แท้แข่งกับไผ่บอแข่งมาแข่งกับกูฮ่าฮา เสือทั้งว่าทางหัวย้อนความสมใจการแข่งขันเริ่มขึ้นโดยแมนเสือเป็นผู้เริ่มก่อนมันจกหากวะออกมาพร้อมทั้งอธิบายอวดคันคากนี่แมนกระดูกหมูนี่แมนกระดูกควายและอันนี้แมนกระดูกกวางแล้วก็หัวขึ้นกากาก,ากโดยความดูมิ่นประมาทมึงเดได้กินหยัง เสื้อถามคันคากคันคากยกคอตนเองแล้วหากออกแอะแอะหากออกมาแล้วสี่ใส่ฐานไฟว่านี่เมนโนสี่ใส่หมากตาแดงว่านี่เมนงาเครื่องเหล่านี้เป็นของวิเศษของพญาแถนหักษาไว้เพิ่นบอกว่าถ้าหากได้กินตับเสื้อใส่ก็จะยิ่งเป็นของวิเศษเมื่อเสื้อโคงได้ยินแนวนั้น ก็เห็นว่าตนเองสู้คันคากบ่ได้จึงหาทางแข่งขันแบบใหม่เทอร์นี่แมนแบกไม่เสียงกันถ้าคันคากเสียเสือจะกินคันคากและถ้าเสือเสียเสือจะยอมให้คันคากกินเป็นอาหารคันคากตอบตกลงการแข่งขันเถอ่อที่สองได้เริ่มขึ้นโดยคันคากเป็นผู้เริ่มก่อนคันคากโดดเข้าไปในก้องขอนบอลกงแล้ว กงหลังขึ้นบอนกงของขอนแล้วก็เบ่งเอ็นคอพึงคอผืชดพร้อมทั้งเสียงดังออกมาดังเอดเอดเหมือนกับว่าตนเองใส่แหงอย่างนักแล้วก็ยังห้องมาใส่เสือโคงหวาเฮ่เฮ่มาให้เฮากินเสเถิดเมื่อเสื้อโคงได้ยินดังนั้นก็ตกใจเพราะต่อไปจะเป็นที่ของตนเองแล้วเสื้อหีบพลังทั้งหมดที่มีแล่วกรดโดใส่ขนไม่อย่างแหง แต่ปรากฏว่าค้อนโบนิงบบติงเลยมันจึงพยายามสุดขีดแต่ก็ยังบอเป็นผลอย่างบัดนี้หน้าตาของเสือมันเข้าสักไส้คันคากได้ทาทีก็วางทาทีคึ้งขังมังหม่เบ่งก้ามเห็นแต่เอ็นฟูเต็มโตแล้วโกเต้นคือกับว่าสิโดดกินเสือโคง้งเสือโค้งเห็นทาทีก็ตกใจย่านสันควันหาย พบตายอาดลาดแลนดงดงเห็นแต่ขี้ไงกุ้มไปทางตีนภูแลนบุป่าผาน้ำบอจักวาน้ำบอจักวา่าไม่หรือเครือเขาขูดต่ำก่อบอสนใจยินแต่เสียงดังบะลากลากสู่ตีนภูขณะที่เสือโฟมแลนพบตายอยู่นั่นลิงตัวหนึ่งที่กำลังกินวักไม้อยู่นั่น เห็นกอห้องมาใส่เสือวาพญา,าเสือโคงยุดก้อนพญา,าเสือยุดจึกเมื่อได้ยินเสียงเอิญแล้วก็เรากคกปลายใส่เหตุให้เท่าลีงฟังพอเราสุดลีงก่อหัวขวัญเสือขึ้นกีกีกแล้วขานอาสาไปฆ่าขันคาาตัวนั่นส่วนเสือก่อยังบอสาวย่านเป็นปกติเถื่อเลียงตัวนั่นก็ให้สัญญาแล้วยังตกลงว่า ตนจะโบนีปะเสือ้อย่างเด็ดขาดถ้าหากบอเสื้อให้เอาเครือเขามาหมัดตัวเฮาติดใส่หลังตัวก็ได้เสื้อได้ยินลิงเว่าจังสั้นก็อุ่นใจแดแล้วทั้งสองจึงกลับคืนมาบ่อนเก่าพอมาหอดบอนเกิดเหตุเสื้อก็ซี่บอกลิงหวาฮันเด้ฮันเด้มันอยู่ก้องขอนไม่หันพร้อมทั้งเอาตีนซี่ไปใส่คันคาก ขันคากแลไปเห็นลิงโทนขี่หลังเสือเพื่อจะมาฆ่าตัวเองก็เลยโดดขึ้นงอยอยู่ขอนแล้วก็เบ่งตัวเองดังแอดเอดและห้องใส่เท่าลิงและเสืออย่างให้แหงหวาปัดโทษบักโกกลิงกังพอมึงติดนี่เข้ากูตั้งสองสามลำเฮอมึงสิมาให้กูกินเสือตัวเดียวมันสิกุ่มบอพอเว้าสุดความ เสือโคงคิดว่าลิงตัวตนเองมาให้คันคาก,กินต่างนี่ก็ปบตายอย่างบอลอซาความย่านได้เพิ่มทวีขึ้นอีกเธอนี่ปานบังไฟตื่มมือจึงกระโดดหนีตายส่วนไอ้ลิงบอทันตั้งท่าก็เลยตกจากหลังเสือเสือก็แกลากบุป่าไหมไฟเสือได้ยินเสียงดังตามก้นก็ยิ่งคิดว่าคันคากไลตามค่า ก็ยิงแหลนหนีอย่างโบมีบอนอยู่ตั้งแต่นั่นมาเสือจึงมีลายเตรียมตัวย่นว่าเครือเขาและน้ำคูดเป็นบาทส่วนไอ้ลิงก็ก้นด้านย่นไปหุกถูก,กับดินนิท่านเรื่องเสือโคงกับคันคากกดจบลงเพียงเท่านี้